สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมจีนน้ำยาผสม เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกตั้งน้ำต้มหม้อนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก แล้วก็กระชายด้วยค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นใส่ปลานิลลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งตัวค่ะ ต้มให้ทุกอย่างสุกดีเลยค่ะ พอทุกอย่างที่เราต้มไว้สุกดีแล้วนำไปปั่นรวมกันเลยค่ะ จากนั้นเตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนกะทิเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นใส่เครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นผัดเครื่องแกงให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำล้างโถปั่นลงไปค่ะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นรอให้เดือดอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่ตีนไก่ที่เราต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส ผงปรุงรสใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นใส่ลูกชิ้นปลาลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ รอให้เดือดอีกรอบนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะขนมจีนน้ำยาผสม รสชาติกลมกล่อมลงตัวมากๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ